ก็เขายอมเสียค่าส่งพี่ก็ประมาณสัก8 แพ็คนะพี่ไม่เกิน5 กิโลแค่ไซส์เนี่ย
ไม่พี่จะเอา2-3 แพ็คแค่นั้นแหละเพราะพี่มีน้ำพริกมีอะไรด้วยไง
นั่นแหละ
น้ำพริกให้เขา
ไม่เกิน5 กิโลหวังแช่เย็นไปเลยแบบ
ธรรมดาได้ไหม
ได้พี่ซีนของผมคือไม่เป็นไรพี่
ไม่รั่วนะ
ไม่รั่วครับไม่รั่วมันจะขอ ลายมันเตือนช้างพอชม
กบยัดไส้
มัดสุดเดดง อัมเดมุกเสียไม่เก
แตกลายงา จำนวนพูดไม่ถูกระวังออก
ครับผม กบยังมีคู่ ครับผม25ครับอันนี้แบบสุขใจครับกินคนเดียวนอนคนเดียวได้ ครับดูดอากาศออก ใบตองนี่อยู่ได้เดือนหนึ่งผมเคยทดลองแล้วครับยังเขียวอยู่เหมือนเดิมครับ ใบตองเนี่ยถ้าเราดูดออกซิเจนออกแช่ในตู้เย็นเขียวอยู่เหมือนเดิมเดือนหนึ่ง กบปีกว่าเอามากินเหมือนเดิมครับ
นี่เป็นไส้อันนี้เป็นเครื่องใน ไม่อันนี้
หมกกบ
หนูเหลือกี่ไม้ลูก
คนภาคใต้มาเขากินแต่ผัดเผ็ดเขาไม่เคยกินแบบนี้หรอก
แบบนี้ใช่ไหม
วันนั้นผมบอกว่าเดี๋ยวผมแกะแบบนี้กินเลย ทุกครั้ง3 ไม้ตลอดเลยคนนี้
คนนี้ติดเลยใช่ไหม
ครับ อันนี้เนื้อเหมือนกัน ครับผม เนื้อที่เรายัดข้างในแหละครับ
อร่อยอร่อย แต่ห้องมีพี่คนเดียว อันนี้มีเจ้าของใช่ไหมถ้าไม่มีเอาให้ผมก็ได้ เอามาหนูมาให้พี่อีกถุงนึงขาดอีกถุงนึงลูก
ที่บอกแหละ
อันนี้ค่ะ
เมื่อวาน
อันนี้ใครอีกถุงนึง
พี่ก็ลงไป
อันนี้ซีนไม่ได้ทานพี่ผม
20 บาท
พี่
หนูน่ะที่เอาไปกิน
เดี๋ยวลองอันนึงขอจออันนึง โอ้หาพี่ลอง โทรชวนไปงานกระดูกแล้วเมื่อคืนผมมานี่แล้ว อัตราผมมาแล้วพี่ลอง อ่ะยายคนนี้เงินผม
แล้วไฟจะถึงนายกองเด้อต้องมาเราก็ต้อง
สูง
ที่นู่นเป็น คนชายจะทำงานเดิน